ตาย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 
เอามาพร้อม
สุอยากได้อีหลีนะ
เขาว่ามีความรู้เขาว่ามีความรู้อ้อย
จะไหนจังบ่เอามา
เอาอีหลีแน่นบ่
เอาเลยเนาะอีนี่
มึงท่าเดี๋ยวกูไปเอามาให้
เออเอาเอายังไงแล้วกูจะเอาไปขาย
เออ
อ้อย
อิหยังล่ะ
อีลำไยมันคือมันสิมา
เอาข่อยบ่ฮู้แล้วข่อยบ่ได้นัดเราเด้เจ้าตัวนัด
เอ้า มันก็ว่ามันชวนมึงมากินตำบักหุ่ง
หึข่อยบ่รับรู้ข่อยบ่ต่อยข่อยสิท่ากินซื่อ
อ้าวแต่ละคนบาดเดี๋ยวว่ากูได้บาด
ๆเจ้า เจ้าหูต้นกรอบ
โอ้
ต้นบ่กรอบกรอบบ่กรอบจะหู
มึงสู้นะหูแต่มันย่ำกินเนาะ
โอ้เสียงไฟแล้วโอ้ยโอ้ยมา
อ้าว
ยังละบาด
มึงอย่าเอาติล่ะ
อ้าวมึงเป็นอีหยังบาดนี่
เอาเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหล็กไหล
เนี่ยฮะ
เหล็กไหล
เอาเอา
อยู่ไสเหล็กไหล
พูดละย่างตำเหล็กไหลเนี่ย
ฮะกูสิมีเหล็กไหล กูเกิดมาจนเฒ่าปานนี้กูยังบ่เคยเห็นเหล็กไหล
มันบ่มีจังใดกับบ่มีกูสิย่างตำบ่อีอันนี้
อ้าวอีนี่มันก็โชคดีแท้
พอย่างตั้มพุ่นบ่เจ้า
เออ
โชคดีอีหยังวะ
ก็โชคดีตัวมึงว่ามันคนธรรมดา
เออ
คนอยู่ซื่อๆเสพอเหล็กไหลคนมีบุญในมึงเออ
บอกให้
ปานนั่นบ่
ปานนั้นเหรอเนาะดีคือบ่เอามาให้กูแน่
เจ้าได้
เออทำมาค้าขาย
ตัดมานำบ่นี่
กูอยากได้เหล็กไหลดิ
เอา
ก็อยากได้แล้วเนาะอีนี่มันมี
ใส่กระเป๋าไว้ดีคือหยังนี่
เออราคาแพงก็ยังเขาบูชาเป็นล้านแล้วเนาะ
มันบ่ได้เห็นกันง่ายๆเด้แก
โอ้ยมึง
เจ้าอย่าว่าอยากตั้มซื่อๆจะบ่เอาเด้
โอ้จังไหนจังหูจักอยากได้เหล็กไหลบัดนี้เด็กน้อยซุ่มนี่ตาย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 
เอามาพร้อม
กูอยากได้อีหลีนะ
เขาว่ามีความรู้เขาว่ามีความรู้อ้อย
จะไหนจังบ่เอามา
เอาอีหลีแน่นบ่
เอาเลยเนาะอีนี่
มึงท่าเดี๋ยวกูไปเอามาให้
เออเอาเอายังไงแล้วกูจะเอาไปขาย
เออ มึงอยากได้แห้งแม่นบ่เหล็กไหล
แม่
เขาบูชากันว่าซั่น
เออกูหาบูชาบ่มีมึงจะได้จะโมโหแต่อันนี้บ่อยากได้
กูก็มาเงือดซุ่มนี่
โอ้อีนี่จะได้จะโง่แห้งเนี่ยอุ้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 ยอ้อย
ย่างตั้มแล้วว่าบ่เอา
โอ้
ขวดกับผู้เว้ย
โอ้
เอามาเอาเร็วๆนี่นี่
ฮะ ไหนล่ะไหนล่ะ
นี่
เอามาไม่อย่างละอันนี้
เอานี่เหล็ก กูย่างตำเหล็ก เหล็กมันก็ไหลใส่ตีนกู มึงเสกกูว่าจังไหนมึงอยากได้ เอามึงเปลี่ยนสรรพคุณมันอีหยังนี่เหรอ
เหล็กไหล
เออ
มันไหลที่ตีนมึง
เออ
โอ้ผากมึงเอ้ยกู
คนละว่าจะของดี
กูแล้วมันในของดี
ก็นั่นนะกูจังว่ามึงสิมาอยากได้อีหยังเหล็กก็ล่ะเหล็กไหล
ก็หัวมึงแล้วอ่ะบ่หูเลือก
อ่ะมันก็ไหลใส่ตีนกูมึงเสกกูว่าจังไหนสนะ
โอ้ผากมึงเอ้ยไปเถอะอ้อยหนี้
แน่มึงมาเอาไปบูชาบ่
บ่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 ไปอ้อยหนี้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 
อันบักไงนึงจะนี้จังบอกว่าสิอยากบูชาอู้กูก็เกิดมากูก็เพิ่งเคยเห็นเหล็กไหลจัง